สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราสองคนมาพบกับเพื่อนๆ ก็หมายความว่าพวกเรามีของ
ใช่ครับ
มีของมาโชว์
ไม่จะบอกว่าสองคนก็ไม่ได้สักทีเดียวนะครับ เพราะว่ามีตากล้องอยู่อีกคนหนึ่ง
อ่ามีตากล้องด้วยนะครับวันนี้หลายๆคนติดธุระเราก็เลยมากันสองคน
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่ม สิบสอง สิบสอง พี่ออฟจัดอะไรไป
เออของผมก็ได้เป็นอุปกรณ์เครื่องเสียงมาเป็นเอ่อ cross digital นะครับเดี๋ยว
เนี่ยคอร์สดิจิทัล
ใช้ยังไงเดี๋ยวอาจจะได้มารีวิว
อ่าเดี๋ยวจะเรามาจะมารีวิวหลังจากที่ไอ้
ใช่
ใครที่ชมมิกดิจิตอลอยู่ก็ ติดตามครับติดตาม
ใช่ครับ
โอเค อันนี้เราพูดถึงวันนี้ก่อน วันนี้ผมไปสอยมา สิบสองสิบสอง
อ๋อ
ผมก็ได้เหมือนกัน
อ๋อสิบสองสิบสอง
อันนี้เป็น อ่า Surface Pro
โอ้ยกล่อง
อืม Surface เก้า Pro ครับ Surface เก้า Pro
กล่องกำลังพอดีเลยครับ
ก็หลังจากที่ผมตอนแรกว่าจะไปซื้อตาม store ตามร้านทั่วไป
ครับ
ปรากฏว่าเขาไม่มีขายครับ มันจะต้องสั่งทั้งหมด
อ๋อต้องสั่ง
ผมก็เลย ตัดสินใจซื้อ แล้วเป็นการสั่งออนไลน์ที่อุปกรณ์ที่มันราคาแพงที่สุดในชีวิตผมนะครับในนี้ครั้งแรก
ครับ อ๋อที่แบบเป็นการสั่งเอาใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่เป็นการสั่งเอา
อ๋อ
อันนี้อยู่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน หกหมื่น กว่าๆลดจาก เจ็ดหมื่น กว่าๆครับลดจาก
อ๋อ
เจ็ดหมื่น กว่า
แสดงว่าได้โค้ดจากสิบสองสิบสองนี่ใช่ไหมครับ
ๆใช่
อ๋อ
อ่าก็อันนี้เดี๋ยวเราไปแกะดูครับว่าเขาให้อะไรมา เดี๋ยวผมเอาใบส่งสินค้าออกก่อน ช่วยครับช่วยอันนี้พี่จริงช่วย โอเค โอเค ใบส่งสินค้านี้เอาไว้เผื่อมีปัญหา
สักครู่นะครับลองลองมือนะครับแป๊บ
นะครับโอเคเดี๋ยวไปแกะนะครับ ใบส่งสินค้าเดี๋ยวใบส่งสินค้าไว้ตรงนี้ก่อน โอเคเราก็พี่จิ้งกำลังช่วยแกะอยู่นะครับ
สักครู่นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็มาประมาณกล่องนมให้ใส่บรรจุกล่องบรรจุภัณฑ์
อ่าใช่ใช่ครับ กล่องนมเลย
นะตัวนี้น่าจะมีสองชั้นครับเพื่อนๆ
ลองมือนะครับแป๊บนึงครับ
โอเค
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ก็จริงๆก็สินสินค้าที่จัดส่งด้วยขนส่งเดี๋ยวนี้ก็มีความปลอดภัยในในระดับหนึ่ง
โอเคครับ ใช่ใช่ครับอันนี้ผมส่งแค่เออผมสั่งแค่วันเดียวครับเพื่อนๆเนี่ยก็มาแล้วก็จะมีมีใบอะไรนะพี่จิ้งตัวนี้ช่วยดูหน่อย
ครับ
ใบครับ
นะครับอันนี้ใบน่าจะเป็นใบรับประกันนะครับ
อ๋ออันนี้เป็นใบกำกับภาษีครับใบส่งรับเงิน
โอเคใบกำกับภาษีเสียภาษีได้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาใบก่อนโอเค
ครบถ้วนครับ ครบถ้วนผมวางไว้นี่ให้
โอเคอันนี้ใบกำกับภาษีแล้วก็นี่ครับได้มาเป็นแบบนี้เลยครับ
อันนี้ก็เป็นกล่องอีกใช่ไหม อ๋อเป็นกล่องอีก
ได้มาเป็นแบบนี้เลยเป็นกล่องข้างในอีกเดี๋ยวเราจะแกะนะครับเดี๋ยวเราจะแกะ
หนึ่งชิ้น
ทำการแกะ bubble มันมีมี bubble seal มานะครับเพื่อนๆอาจจะลองดูครับ ผมก็จะแกะเลยแหละ ขอกรรไกรหน่อยครับ
นี่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะ
ก็ สำหรับท่านใดที่ยังเป็นห่วงนะครับว่าเออสิบสอง สิบสองมันจะส่งแบบนานส่งเยอะก็จริงๆก็ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับบางทีก็
อืม
เดี๋ยวนี้ขนส่งเขาก็มีการจัดการที่ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ
แต่แต่ก็ระวังนะครับเพราะที่พวกนี้นะครับแต่ว่าอ่ามันก็อาจจะมีร้านที่มัน ที่เราจะต้องให้ความสนใจ
อ่าใช่ครับ
ให้ความสนใจอยู่เราก็ต้องเลือกดีๆเพราะว่าอย่างของผมเนี่ยผมเลือกจากร้านไอตัว
ใช่ครับ
Microsoft โดยตรงครับเพื่อนๆจาก
อ๋อ
Microsoft โดยตรงเลย แล้วก็ นี่นะครับผมอาจจะแกะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับไม่ต้องสนใจเราดูที่ข้างในว่ามันมีอะไรมากกว่า
เพราะมันมีการสั่งเนี่ยก็ต้องดูดูร้านที่น่าเชื่อถือสักนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าเออเห็นแก่ของถูกแล้วไปสั่ง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันก็อาจจะไม่ใช่นะครับ
แต่ตัวของ Lazada เนี่ยหรือว่า Shopee หรืออะไรต่างๆนะครับจริงๆแล้ว ถ้าถ้าคนตาบอดสั่งผ่าน Shopee ได้ก็ ก็โอเคนะแต่ว่าผมว่ามันเข้าไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ผมก็เลยใช้บริการ Lazada เป็นส่วนใหญ่
อ๋อของผมอ่าถ้าสั่ง Shopee ผมผมจะมีวิธีว่าจะหาลิงก์มาจาก จากคอมพิวเตอร์ก่อนแล้วก็เอาไปไปวางใน
แล้วก็ค่อยไปสั่งแอปใช่ไหม
ใน Messenger วางอะไรนี่เขาไปกดสั่งอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยก็พอพอที่จะสั่งได้อยู่
อ่า แต่ว่าก็ฝากฝากผู้พัฒนานิดนึงครับของ Shopee ถ้าอยากให้คนตาบอดสามารถที่จะเข้าไปซื้อ ของในแพลตฟอร์มได้ก็ถ้าแวะผ่านมาเจอคลิปก็ช่วยช่วยพัฒนาหน่อย
ใช่ครับ
ช่วยพัฒนาช่วยช่วยทำให้เราเข้าถึงหน่อย
ใช่ครับมันจะ
อันนี้ของ Lazada ก็ ก็ไม่ถือว่ามันเข้าถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันก็เข้าถึงได้
ขออนุญาตนะ
นะครับโอเค
ช่วย
ระวังนิดนึงนะครับ โอเค มี bubble มาอย่างดีครับ
โอเคครับผม
โอเคนะครับได้ละเนี่ย อ่าพี่ออฟนี่
อืม ครับผม
น่าจะเป็นคีย์บอร์ดนะนะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัว Surface ครับเพื่อนๆเหมือนคล้ายๆ
โอเค
MacBook Air เลย MacBook Pro เลยที่ผมซื้อมานะครับไม่ได้แตกต่างกันมาก
ใช่ครับ
เดี๋ยวเพื่อ
เราจะ เราจะแกะอันไหนก่อนครับ
เพื่อ อ่ะเอาแกะคีย์บอร์ดก่อนไหม
อ่ะอันนี้
หรือว่าแกะ
ที่บอกก่อนก็ได้ครับ
โน้ตบุ๊กก่อนเอาคีย์บอร์ดก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมดูก่อน เพื่อความเนียน
อ๋อเขา เขาจะให้มาแค่สองกล่องแค่นี้นะครับ
ใช่ครับ ก็คีย์บอร์ดมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะเป็น ตัวซีลซีลแบบนี้ครับมีมีถุงซีล เราก็อาจจะ ระมัดระวังนิดนึงผม ผมยังไม่เคยแกะเลยครับอันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่ที่ซื้อมาแล้วก็แล้วก็แกะเลยเพราะบางทีเนี่ย เพื่อนๆก็อาจจะดูอ่านิดนิดนึงนะครับ ในส่วนของการใช้งานเนี่ย เพื่อนๆน่าจะไปดูกับช่องหลายๆช่องได้ นะครับ ช่องจาก จากช่องหลายๆช่องได้ แต่ว่าของเราอาจจะไม่ได้ลงลึกในเรื่องของรายละเอียดการใช้งานเท่าไหร่นะพี่อ๊อฟ
ใช่ครับ
เราอาจจะดูดูว่ามันเหมาะสำหรับตาบอดไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เวลาที่เอาไปติดตั้งโปรแกรมเสียงเนี่ยมันหน่วงหรือไม่หน่วงยังไง
อ๋อใช่ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยว
อันนี้เดี๋ยวค่อยให้ พิธีรีวิวให้ดูอีกทีนะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะเอาไปติดตั้ง
หลังจากติดตั้งแล้วเป็นยังไง สเปคเป็นยังไงก็เดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดอีกทีนึง
โอเคเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นผมแกะออกมาเรียบร้อยแล้ว อ่าเนี่ยครับเวลาเปิดเนี่ยตัวนี้มันก็ทำออกมาแบบง่ายๆเลยครับ
อ๋อ
เนี่ยเวลาเปิดแล้วก็ดึงตัวนี้ออกพี่พี่ออฟเนี่ยมันจะมีตัวที่ดึงอยู่ นะครับที่ดึงดึงขึ้นมา
โอเค
นี่
อ๋อเป็นสองแผ่น
ใช่เป็นสองเป็นกล่องเลยครับ
กล่อง กล่องกล่องก็
กล่องตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นกล่องเก็บครับแล้วก็ดึงเปิดตัวนี้ขึ้นมา
ดีนะ
นี่ แล้วก็นี่ครับคีย์บอร์ดมัน
อ๋อแค่นี้เองนะครับ
คีย์บอร์ดมันแค่นี้ครับ นี่ เนี่ยตัวนี้คีย์บอร์ดมัน
โอเค
คีย์บอร์ดมันอ่ะเราได้ละเนี่ยนี่นี่ครับท่านผู้ชมคีย์บอร์ดมันจะเป็นแบบนี้
อ๋อคีย์บอร์ด
นี่
ข้างในหมดอ่ะน่าจะหมด
อ่ะเดี๋ยวเราจะเอา เอาวางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวปิดกล่องนี้คืนไป
เดี๋ยวเอากล่องปิดไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวเอากล่องวางไว้ตรงนี้ก่อน นะครับคีย์บอร์ดคีย์บอร์ดวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาแกะไฮไลท์กัน มาแกะไฮไลท์กันแกะกล่องไฮไลท์
อันนี้สเปคพอจะบอกได้สักนิดหนึ่งไหมครับ
ไอ เจ็ด ครับ Core ไอ
อ๋อเป็น
เจ็ดตัว
เป็น gen เท่าไหร่ครับตัวนี้
Gen สิบสอง ครับ Gen สิบสอง
อ๋อสิบสอง
แต่ว่าจริงๆแล้วมันมี Gen สิบสาม Gen อันนี้แล้วแหละแต่ว่าพอพอผมไปดูเนี่ยตัว Surface Pro เนี่ย อ่าตอนนี้ที่มันตัวล่าสุดมันจะเป็น Surface Pro เก้า ครับ
ครับ
Surface Pro เก้า แล้วก็ที่มัน เอ่อรองรับที่มันออกมาก็เป็น อ่าเป็น Gen สิบสอง
สิบสอง อ๋อเป็น
Core ไอเจ็ด
เอ่อแรมได้ให้มาเท่าไหร่ครับ
แรมสิบหกครับ
อ๋อสิบหกก็พอดี
ตัวนี้แรมสิบหก ตัว ปกติเดี๋ยวผมขอทิ้งขยะไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ปกติเนี่ย มันจะมีอยู่สอง สอง สองแบบ
ครับ
สองรุ่นรุ่นที่มันมี อ่า Core ไอ ห้า รุ่นที่มันเป็น
ครับ
Core ไอ ห้า กับ อ่ามันก็จะเป็นราคาต่ำลงไปอีก ไอ ห้า เนี่ยมันจะอยู่ที่ราคา อยู่ สี่หมื่น ปลายๆ
อ๋อ
ก็ถ้ารวมคีย์บอร์ดรวม Accessory อยู่ก็ประมาณ ห้าหมื่น ต้นๆ
ครับ
ถ้า Core ไอ เจ็ด ก็อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ปลายๆถ้า รวม Accessory เอ่อรวม Accessory แล้วก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ปลายๆ
ครับ
ซึ่ง ตัวนี้ครับ ผมเลือก Core ไอ เจ็ด มา Core ไอ เจ็ด เป็น Surface Surface Pro เก้า มันก็จะมีสี Black กับสีตัว Platinum นะครับตัว Platinum ตัวกาไฟ อันนี้ผมเปิดออกมาเรียบร้อย
แล้วยังยังประกันอย่างนี้นะครับประกันเขาให้มากี่ปีครับ
ประกัน อ่าประกันอยู่หนึ่งปีครับ ประกันหนึ่งปีเนี่ยผมเปิดฝาขึ้นมาแล้ว ตรงนี้มันจะมีตัวดึงครับพี่อ๊อฟเนี่ยตัวดึงขึ้นมา อันนี้เป็นเหมือนอันนี้เลย ออกแบบมาค่อนข้างโอเค
โอเคตอนนี้เครื่องก็ออกมาแล้วนะครับ
นี่ครับเครื่องประมาณนี้ครับ อ่าพี่อ๊อฟลองจับดู อ่าโอเค ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ iPad เอ่อ กี่นิ้วเดียว
อ่าแพดโปร
อ่ะประมาณนั้นครับ
เดี๋ยวลองตั้งโชว์กล้องหน่อยครับ
อ่าตั้งโชว์ตั้งโชว์กล้องหน่อยพี่อ๊อฟ
อาหารมาอันตรงไหนครับตรงนี้ครับ
วางตรงๆเลยครับผมอ่า
อ่าลองดูอ่า
วางนี้
อ๋อเต็มตาเลยครับ
อ่าโอเคเนี่ยประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือ อ่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ อ่า ในส่วนของเดี๋ยวผมจับดูก่อน อันนี้มันจะมันจะด้านล่างเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ครับแบบนี้ อันนี้อ่าเราจะตั้งนี้ครับ
อ๋อใช่ครับ
อันนี้ก็จะอยู่ด้านบน
นั่ง
ด้านบนจากโปรแปดเนี่ยปุ่ม ปุ่มมันจะอยู่ด้านข้าง แต่ว่าโปรเก้าเปลี่ยนขึ้นไปด้านบน
ด้านบน
อ่าโอเคนี่ครับเวลานี้ผมก็จะดึงตัวนี้ออกนี่ครับดึงดึงที่ออกนี่ดึงตัวนี้ออก
เตรียม
นี่
ติดหลัง
ดึงออกเรียบร้อย นะครับหน้าจอมันก็จะประมาณนี้ นะตัวนี้เป็น touch screen นะครับ touch screen เราใช้
ใช่ครับ
เอ็น วี ดี เอ ได้ แล้วก็เนี่ยครับเวลาเวลาเราจะใช้งานดึงตัวนี้ออกมา
อ๋อกลางเป็นที่กลาง
ดึงตัวนี้ออกมาตั้งไว้ปึ๊บ
นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว่
นี
ลองหันไปให้กล้องดูนี่นะครับเป็นเป็นที่วางแบบนี้
โอเค
ครับผม
โอเคเดี๋ยวผม
ชัดแจ๋วครับ
คราวนี้เดี๋ยวลอง อ่า เนี่ยครับเดี๋ยวเอาคีย์บอร์ดใส่กัน แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมใส่ปุ๊บ ผมว่าผมว่ามันบางเบาแล้วก็เนียนกว่าตัวซีรีส์แปด
ถ้าสมมุติเราไม่
โอเคนี่ไง นะครับผมผมสมมติว่านี่ผมเอานี้ละปุ๊บนี่
อ๋อคีย์บอร์ดใส่แล้ว
คีย์บอร์ดใส่เรียบร้อย
โอเคนะครับ
ประมาณนี้
ถ้าสมมุติในกรณีที่เราไม่อยากใส่คีย์บอร์ดเวลาเราเล่นบนรถเนาะเราก็เอาเอาเอาขาตั้งนี้พับลงแล้วก็เอาคีย์บอร์ดบลูทูธมาต่อเล่น
ใช่
ก็ได้
หรือเราใช้ touch screen ก็ได้เหมือนเหมือนกับโทรศัพท์เลย
อ่าใช่ ใช่ครับ
อ่าเราก็แค่พับขาแล้วก็ใช้ถือจอเลย
ใช่ครับ
หรือว่าเวลาจะเก็บครับเพื่อนๆทำอย่างนี้ก็ปุ๊บนี่แล้วก็พับขึ้นแบบนี้
คีย์บอร์ดเข้าไป
นี่ นะครับ
โอเค
นะครับมันก็จะได้ประมาณนี้
ใช่
ก็นี่ครับน้ำหนักเครื่องแล้วก็ความเบาของเครื่องมันจะอยู่ประมาณนี้
ประมาณ
ประมาณหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลกับหนึ่งขีดประมาณนะครับ
ใช่ครับ ถือก็ก็ไม่หนักนะครับก็เหมือนกับถ้าใส่คีย์บอร์ดแล้วก็จินตนาการเหมือน iPad เวลามีเคสอยู่เนาะ
ใช่ใช่
อ่าใช่ครับเดี๋ยวจะเบา
โอเคโอเคอันนี้ได้มาเรียบร้อยนะครับได้มาเรียบร้อยเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ก่อน อ่า แล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับเขาให้อะไรมาบ้าง เขาให้อะไรมาบ้างเดี๋ยวผมดูก่อนนะ
น่าจะเป็นใบคู่มือใบรับประกันหรือเปล่า
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว อันนี้น่าจะเป็นคู่มือครับอันนี้น่าจะเป็นคู่มือกล่องนี้ นะครับน่าจะเป็นคู่มือ เป็นแผ่นน่าจะเป็นเป็นใบ น่าจะเป็นใบ รับประกันต่างๆนะครับ เอาเข้ามาให้ ก็ทำมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับเพื่อนๆก็ ตัวนี้ก็ นะครับ ดูก็สอด สอด เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับก็ เวลาที่ ที่เก็บก็อาจจะไม่เนียนเหมือนตอนที่รื้อเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็นคู่มือ คู่มือแล้วก็ ที่เขาให้มาอีกอันนึงก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นอะแดปเตอร์
อ๋อใช่ครับน่าจะเป็นอะแดปเตอร์
น่าจะเป็นอะแดปเตอร์เดี๋ยว ลองดึงออกมาเขาออกแบบมาค่อนข้างดูโอเคเลยนะครับมันมีปุ่มมีตัวดึงให้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสายสายสองขาแจ็คสองขา
สาย
แล้วก็ อันนี้จะเป็นอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์ตัว Surface นะครับ
อ๋อใช่
ตัว Surface
อะแดปเตอร์ก็ถือว่าไม่ไม่ใหญ่นะครับกำลังพอดี ใส่กระเป๋าพอใส่กระเป๋าได้
ก็น่าจะประมาณนี้มั้งครับเพื่อนๆผมว่า
อ๋อแสดงว่าใต้นี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
ใต้นี้น่าจะไม่มีอะไรละครับก็เป็นกล่องเฉยๆกล่องเฉยๆโอเค
ใส่ไปอาจจะไม่มันเหมือนเดิมอะ
ค่อนข้างแน่นๆค่อนข้างแน่น โอเค ประมาณนี้ครับเพื่อนๆโอเคประมาณนี้กล่องได้มาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือแกะแกะกล่องนะครับโดยโดยรวมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงเพราะว่าปกติเนี่ยเดี๋ยวเราไปดู อ่าอันนี้เป็นอะแดปเตอร์เดี๋ยวเอาวางไว้นี่ก่อนแล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปกติเวลาผมใช้งานเดี๋ยวผมหัน หันข้างให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับ หันข้างให้เพื่อนๆผมขอเก็บตัวนี้ไว้ก่อน เวลาผมหันข้างนะครับตรงนี้ นะครับโอเคง้างออกมาก่อน ง้างออกมาก่อนแล้วก็พับตั้ง ตั้งเนี่ยขาเนี่ยเราจะเอากลางมากแค่ไหนก็ได้นะครับตัวนี้
อ๋อ
ขาขา
ถึงได้ถึงขนาดไหน
เนี่ยตรงนี้นะครับตรงนี้ประมาณนี้
อ๋อ อ๋อตอนแรกผมคิดว่าได้ได้ครับเท่านะเท่านั้น
นะครับแล้วก็อันนี้ก็แล้วแต่เราจะ
อ๋อแล้วแต่มุมที่ถนัดเนาะ
จะถนัดนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดมันจะมันจะดันขึ้นดันขึ้นแล้วก็ค่อนข้างแน่นหนาเลยนะครับเพื่อนๆค่อนข้างแน่นหนาเลย อ่าค่อนข้างแน่นหนาเลยแล้วก็ อ่าในส่วนปกติเราจะมีสวิตช์มี volume อยู่ข้างๆแบบนี้แต่ว่าอันนี้มันเปลี่ยนขึ้นมาข้างบน
ใช่ครับ อยู่ข้างบน
ในกรณีที่เราถือเวลาเราเล่นแท็บเล็ตเฉยๆเราแปลงเป็นแท็บเล็ตเฉยๆไม่เอาคีย์บอร์ด มันก็จะได้ไม่ต้องไปโดน volume
ใช่ครับเอ่อในราคานี้ได้ปากกาได้อะไรไหมครับ
ปากกาไม่ได้ครับ ปากกาไม่ได้ผมยังผมเลือกเอาระหว่างตัว
อ๋อ
ผมก็มีงบประมาณค่อนข้างจำกัด ผมก็เอาคีย์บอร์ดมาก่อนเพราะว่าตาบอดก็ไม่ค่อยได้ใช้ปากกาอยู่แล้ว
โอ้ ใช่ครับถ้าเป็น ถ้ารถถ้าปากกามีแถมแล้วถ้าเอาปากกาออกรถได้ผมก็คงจะลดอะ
<laughs> แล้วก็ อ่าผมก็เลือกเอาตัวซื้อตัว ยู เอส บี ซี Hub แทน
อ๋อ
นะครับ ก็ราคาก็ก็อันนั้นก็สูสีกันกับคีย์บอร์ดเอ้ยกับกับปากกาผมก็เลยเลือก
แต่ว่าอยู่คนละกล่องกับอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเข้ามา อันนี้ก็จะมีมาให้ครับเพื่อนๆ ก็จะมีตัวตัวชาร์จนะครับ จะอยู่ทางด้านขวามือ
ทางขวามือ
ตัวชาร์จจะอยู่ทางด้านขวามือ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือเนี่ย เป็น ยู เอส บี ซี Thunderbolt สี่จุดศูนย์ นี่ ยู เอส บี ซี Thunderbolt สี่จุดศูนย์ เวลาชาร์จมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ เดี๋ยวผมดู
จำนวนกี่พอร์ตครับมีสองหนึ่งอ๋อสองพอร์ตเลย
สองพอร์ตครับ สองพอร์ต เวลานี่ครับ เวลาชาร์จมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ แค่เอาแค่เอาตัวชาร์จไป แล้วก็มันก็จะติดแบบนี้นะครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ มันติดติดอยู่ตรงนี้เลย หรือจะชาร์จผ่านตัว ยู เอสบี
ยู เอส บี Type C ก็ได้
ซีก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
ก็ก็ใช้สายทั่วไป
ใช่สำหรับท่านที่มี
นะครับเพื่อน
power bank เนาะ
ก็ประมาณนี้ก็ผมว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ในส่วนของเวลาติดตั้งแล้วก็ใช้งานแล้วเป็นยังไง ลื่นไหลขนาดไหน เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังเพิ่มเติมอีกนะครับ อันนี้ได้มาพร้อม Windows Home License แล้วก็ Office สามหกห้า
อืม
นะครับ
โอ้ได้ครบ
ตัว License
ถือว่าครบ
ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวผมก็จะไปติดตั้งโปรแกรม แล้วก็ลองใช้งานดู
ใช่ครับ
ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือ สิบสอง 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 น้ำตานองนะครับ วันนี้ปีหน้ากินมาม่าไปยาวๆเลย
ไอ้
โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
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 ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ